โอเคอาวุธที่อัพก็ประมาณนี้ อันนี้เลเวล3ละ อันนี้ก็ยังอัพอยู่ นั่นแหละ ส่วนนี้ก็อัพเป็นเลเวล1ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิม และอันนี้ก็ยังไม่ได้อัพอะไรเลย พลังเวทก็อัพไปนิดหน่อย อันนี้เขาให้ทำ aggressive style ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ไปสู้กันเลยก็แล้วกัน
Rising up like a phoenix is. Been tired of pushed down the ground. Speaking my heart like it really is. 'Cause I can't take another no. I see, I like, I go, I get. No one can hold me back. I see, I like, I go, I get. Go, I get, go, I get, go, I get now. Go, I get, go, I get, go, I get now. I got my lows, I got my highs. Moving on close to my goal. Time is now, place is here to rise. Filling the holes of my soul. I see, I like, I go, I get. No one can hold me back. I see, I like, I go, I get. Go, I get, go, I get, go, I get now.
ผ่าน โอ้โห เหลือเวลาอีก5วิผมทำ aggressive ได้พอดี ไปเล่น duel กันบ้างดีกว่า ไป เขาบอกว่า no block ก็ได้นะ อะไรก็ได้ <laughs> โอ้แรปทอน เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เฮ้ย ว่าแต่อาวุธนี่เล่นยังไงเนี่ย เดี๋ยว
What does perfect even mean?
โอเค น่าจะเล่นประมาณนี้ใช่ไหม อยู่ไกลๆให้ใช้ท่านี้ โดนไปอีก3ที โอ้ โอเค มา เตะล่าง
So fed up with these expectations, they keep weighing me down. My heart is
มาอีกหนึ่งรอบ
hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down.
โอ้โห อันนี้เป็นเวทลงหัวเนี่ย โอ้
Honey, I'm a perfect 10. Whoa,
โดนเตะ
Honey, I'm a perfect 10.
โอ้โหโอ้โห
Whoa, whoa.
หกคอมโบ
And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect.
แต่เอา เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> อาวุธปลาคือปืนนะเนี่ย โอ้โห slow motion ทำไมเนี่ย <laughs> slow เพื่อมาให้เราโดนไอ้นี่เนี่ยนะ อ๋อ โชว์เฉยๆว่านี่ไงโดนเตะเป็นอย่างนี้ slow และเท่ดีเงี้ยเหรอ อันนี้ก็อัพตอนนี้นะครับ เอ้ย <laughs> ตอนนี้ก็อัพประมาณนี้นะครับ แล้วก็อัพอันนี้ไปนะพลังเวทไป แล้วก็อัพหมวก อันนี้เขาบอกให้ใส่เลเวลทุกอย่าง 48 ใส่ทุกอย่างเลเวล 48 งงไปหมดละ อะไรของเราเนี่ย โอ้ แม่นางฮาปี้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ อีกแล้วไม่ได้เจอกันนานอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ก็เพิ่งเจอกันไป <coughs> นี่ ตอนนี้อยู่ใน Insane แต่รู้สึก Insane อันนี้มันไม่ค่อยโหดเหมือนสมัยก่อนเลย Insane สมัยก่อนเนี่ยโดน <laughs> ตบเอาตบเอา 2-3 ฮิต อ๋อ บางทีมันก็มีพวกขึ้นอันนี้ แต่ว่ามันไม่ได้เก่งในระดับของมันอยู่แล้วนี่นะ เดี๋ยวช่างมันเถอะ ดีแล้วแหละที่เราพอสู้ได้อยู่ <laughs> ไม่ป่า หลบ ใช้ท่านี้ดีกว่า ปิดฉากอย่างสวยงาม โอ้ โดนช็อต <laughs> จะมาช็อตเราอีก ระเบิด แรง แรง ถ้าเมื่อกี้มันแรง โดนหัวด้วยแหละ เจ้านี่มันแข็งแกร่งจริงๆเลยนะนักคืนในกับยาน ศิลปะท่วงท่าความหื่นของเจ้านี่ข้าชอบมากๆเลย <laughs> แต่อย่าลืมนะว่าไททันเนี่ยมันโคตรแข็งแกร่งเลยนะให้ข้าช่วยเจ้ากันแล้วกันนะ ก่อนอื่นเลยข้าก็จะเปลี่ยนเจ้าจากคนที่หื่นกามและกลายเป็นคนที่โคตรหื่นมากๆเลย เหมือนกับหนึ่งในพวกของไททันนะที่หื่นๆฮะมีด้วยเหรอ ฮะบ้าน่ะ คุณก็รู้ว่าเขาจะไม่หยุดแน่ๆเลย อย่าไปทำเลยดีกว่านะเดี๋ยวก็หื่นกว่าเดิมหรอก เฮ้ย คิดว่าฉันจะหยุดอย่างนั้นเหรอฮะ การจะหยุดไททันได้เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่ได้มีแค่ไททันตัวเดียวนะ มันจะมีทหารที่เป็นทาสกามของไททันอยู่ด้วยนะ รู้เปล่า อ้าว
The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea, into the blue. They change, but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not for them, just a time, just like another season. You came into my life just like another season. Not for them, just a time, just like another season. You came my way this season. Just like another season. You came into my life just like another season. But I'll cherish every day until you come my way this season. You came into my life just like another season. But I'll cherish every day until you come my way this season. The seasons turn and change just like your mind. Like the sun gives into the moon, into the night. Time continues marching, it slowly crawls. With each new one starting, I recall. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. You came my way this season.
โอ้ โอ้เจ้าหื่นกามมากๆเลย Shadow ข้าไม่สามารถที่จะวัดความหื่นกามของเจ้าได้เลยแม้แต่ชุดก็ไม่เคยที่จะหื่นกามถึงขนาดแทงมาใส่ข้าแบบนี้มาก่อนเลยนะเออ ฮะโอ้มันนี่มันอะไรกันเนี่ยเดี๋ยว นี่เจ้าก็สอนให้ชูดด้วยอย่างนั้นเหรอไอตัวที่มันโดนไฟฟ้าช็อตนะ ข้าเชื่อใจในตัวเขานะแต่ว่าไปไปมาๆเขากลับกลายเป็นทาสกามของไททันซะได้ไททันที่มันแข็งแกร่งจริงๆเลยสามารถจับผู้ชายมาเป็นทาสกามได้ด้วย แต่เจ้าก็เชื่อใจในตัว Shadow แล้วใช่ไหมทีนี้เขาก็ต่อสู้กับไททันได้แล้วเจ้าจะช่วยพวกเราไหมฮะ ข้าก็เคยก็อยากจะเชื่อเหมือนกันนะแต่ว่าตั้งแต่ไอ้ลูกศิษย์นั่นหักหลังข้าเขาก็ไม่เชื่อใครใจใคร แล้วเป็นอะไรลิ้นพันไปหมด ชาโดคารี่ได้ยินหรือเปล่าฮะได้ยินไหมตอบด้วยตอบดิตอบดิ เราเจอ Ancient One แล้วล่ะ Ancient เฉยๆ แล้วตอนนี้ ชาโดเนี่ยก็ดูเหมือนเป็นหนึ่งใน ลูกน้องของไททันแล้วนะเพราะว่า Ancient One เปลี่ยนร่างให้เขาอะนะAncient One อีกแล้ว ผิดเรื่องแล้วปะโถ อ๋อน่าสนใจดีนะทีนี้เขาก็เข้าใกล้ไททันแล้วด้วยสินะฉันมีไอเดียนะดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง กำลังเริ่มขึ้นแล้วนะไททันเนี่ยมันจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นเนี่ย ผู้ชนะเนี่ยก็จะได้กลายเป็นหัวหน้าหน่วยพิเศษ Faceless ทีนี้ถ้าหากว่าเจ้าชนะได้แล้วก็เจ้าก็มีโอกาสที่จะเข้าใกล้ไททันได้มากยิ่งขึ้นนะรู้หรือเปล่า ยินดีด้วยตอนนี้เจ้าก็เลเวล49แล้ว มันจบยากจบเย็นจริงๆเกมนี้
But when there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back.